มาในช่วงนี้กับคุณนภาพรเปลืองอารมณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ม่อนค่ะ สวัสดีค่ะคุณค่ะ
มีอะไรมาฝากนักลงทุนวันนี้คะ
ค่ะวันนี้นะคะก็จะมีราคาหุ้นของกลุ่มแบงค์ธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารแบงค์พาณิชย์กันมาฝากค่ะ
ค่ะชอบไปเรียก SCB Bank ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
มีหุ้นตัวไหนน่าซื้อไม่น่าซื้อบ้างคะกลุ่มแบงค์
ตอนนี้เหรอคะกลุ่มแบงค์หลังจากที่ผลประกอบการออกมาค่อนข้างตัวเลขค่อนข้างสวยนะพี่ม่อนหุ้นกลุ่มแบงค์เนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแนะนำมาสิตัวไหนซื้อไม่ซื้อยังไงคะ
ไปค่ะ ซื้อไม่ซื้อยังไงใช่ไหมไปดูตัวเลขก่อนไหมว่าแบงค์ไหนกำไรเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ไปดูสิคะ
ค่ะดูที่ธนาคารไทยพาณิชย์กันก่อนนะคะค่ะกับประกาศกำไรสุทธิปี
ค่ะ
2555 นะคะเพิ่มขึ้น 28.9% ค่ะธนาคารกสิกรไทยนะคะกำไรสุทธิปี 2555 นะคะเพิ่มขึ้น 22.01% ค่ะธนาคารกรุงเทพนะคะกำไรสุทธิเพิ่มขึ้น 20.8% นะคะแล้วก็ธนาคารกรุงไทยค่ะกำไรสุทธินะคะเพิ่มขึ้น 38.40% ค่ะกรุงศรีกรุ๊ปนะคะกำไรสุทธิเพิ่มขึ้น 57.7% นะคะแล้วก็ธนาคาร CIMB ไทยค่ะเติบโตนะคะเพิ่มขึ้น 20.1% ค่ะโดยธนาคารนะคะที่สามารถสร้างกำไรเติบโตสูงสุดเป็นประวัติการณ์นั่นก็คือเบนั่นเองค่ะแล้วก็สำหรับหุ้นกลุ่มแบงก์นั้นนะคะเพราะบล.เมย์แบงก์กิมเองค่ะก็ได้ประเมินราคาเป้าหมายนะคะของหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ค่ะภายหลังจากที่ประกาศผลประกอบการกันออกมานะคะโดยเบค่ะได้ให้คำแนะนำนะคะให้ซื้อไว้ค่ะโดยที่ให้ราคาเป้าหมายนะคะอยู่ที่38บาทค่ะราคาล่าสุดตอนนี้นะอยู่ที่33บาทค่ะส่วน BBL นะคะแนะนำให้ซื้อค่ะราคาเป้าหมายนะคะอยู่ที่232บาทค่ะราคาล่าสุดค่ะอยู่ที่197บาทนะคะแล้วก็ KBank ค่ะแนะนำให้ถือไว้นะคะโดยราคาเป้าหมายค่ะให้ไว้ที่200บาทนะคะราคาล่าสุดตอนนี้ก็อยู่ที่195บาทค่ะแล้วก็ KK นะคะแนะนำให้ซื้อไว้เช่นกันค่ะและให้ราคาเป้าหมายนะคะไว้ที่53บาทค่ะส่วนราคาล่าสุดตอนนี้นะคะอยู่ที่50บาทค่ะส่วน KTB นะคะแนะนำให้ซื้อค่ะราคาเป้าหมายค่ะอยู่ที่25บาทนะคะราคาล่าสุดตอนนี้อยู่ที่23บาท30สตางค์
ค่ะ
ค่ะส่วน SCB ค่ะก็แนะนำให้ถือไว้นะคะให้ราคาเป้าหมายค่ะอยู่ที่190บาทนะคะแล้วก็ให้ราคาล่าสุดค่ะตอนนี้อยู่ที่177บาท50สตางค์ส่วนที่ค่ะให้แนะนำให้ถือไว้เช่นกันนะคะราคาเป้าหมายอยู่ที่54บาท ก็ราคาล่าสุดตอนนี้51บาท25 สตางค์แล้วก็ตัวสุดท้าย
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
TMB แนะนำให้ซื้อไว้เช่นกันค่ะราคาเป้าหมายนะคะอยู่ที่2บาท50สตางค์
โอ้
ใช่แล้วตอนนี้
ตอนนี้2 บาท12 สตางค์
2 บาท12สตางค์
ขึ้นมาอีกเกือบ40สตางค์นะคะก็ถือว่าขึ้นมาประมาณ
ใช่แล้วค่ะ
20% นะคะ
ก็ต้องรอดู
TMB Bank อาจจะแรงไม่เลิกถ้ามีข่าวออกมาในเรื่องราวของตัวธุรกิจของทหารไทยนะคะว่าทางกระทรวงการคลัง
TMB ใช่ค่ะ อืม
หรือว่ากลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่ NG จะมีการ
อืม
เทขายหุ้นออกไปให้กับใครหรือเปล่าก็เห็นมีข่าวมาเรื่อยๆว่าคนนั้นจะมาซื้อคนนี้จะมาซื้อก็ลองดูหุ้นเอาอีกแล้วไม่อยากว่าเขาเลยนะ นะคะหุ้นแบงค์ที่ถูกกับหมูปิ้ง
โอ้
ไม่แน่นะจากหมูปิ้งเป็นสเต็กก็ได้แหละ
เทียบเท่าหมูปิ้งเลยเหรอคะ
เอาหมูปิ้งตอนนี้ซื้อได้เท่าไหร่5 บาทนะ
5 บาท
นี่2 บาทเอง หัวเราะเยาะเดี๋ยวเหอะเป็นสเต็กให้ดูค่ะนั่นก็เป็นเรื่องราวของการลงทุนในช่วงนี้เองนะคะ
อืม ค่ะใช่
ค่ะสำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นตอนนี้ก็มีนักลงทุนติดเยอะเหลือเกินกะจะรวยกันเหลือเกินนะคะแต่ว่าความเสี่ยงมีนะคะ
อืม ค่ะ
ก็มีข้อมูลเราไปหาความรู้สำหรับท่านที่เพิ่งกระโดดเข้ามาในตลาดหุ้นไทยนะคะท่านก็ไปดูซิคะว่า เขามีอะไรนำเสนอให้เราบ้างนะคะงานวันเสาร์ที่
ใช่ค่ะ
26 ของพี่นิพนธ์เต็มแล้ว
อืมเต็มแล้ว
ที่อะไรนะที่ห้องประชุม TOT นะคะถนนแจ้งวัฒนะถ้าสนใจก็ไปรอดูก็ได้เนาะ
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
จะต้องนั่งพื้นแล้วแหละ <laughs> ก็มีหมด
โอ้โห
<laughs> ก็ไม่เป็นไรก็ไปนั่งฟังเขาแป๊บหนึ่งก็ได้นะคะแค่ช่วงบ่ายเท่านั้นเองนะคะ
เต็มวัย อืมค่ะ
ก็อาจจะเป็นข้อมูลส่วนงานของเรา
งานของเรา
โอ้มีคนถามมาเยอะเลย
อืม <laughs> โทรเข้ามาถามกันเยอะเลยใช่ค่ะเดือนมีนาวันเสาร์ที่23
เดือนมีนาคมใช่ไหมคะ ชื่ อโครงการ
มีนาคม
Fun Fun Festival เอาให้มันกันเลยนะเดือนมีนา ค่ะ
สนุกสนานแน่นอน
ค่ะถ้าคุณผู้ชมนักลงทุนสนใจตอนนี้นะคะเราก็ให้ทุกท่านนะคะสมัครขึ้นมาก่อนแล้วก็รับจำนวนจำกัดเท่านั้นเองนะคะไม่สามารถที่จะเปิดได้เต็มแม็กเหมือนสมัยก่อนแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะใครมาก่อนก็ได้ก่อน
ก็ ต่อไปนี้เราจะจัดเลยใครอะไรก่อนจองไว้ก่อนอะไรไว้ก่อนเดี๋ยวน้อง
ได้สิทธิ์ก่อน
เดี๋ยวนุ้ยถูกว่าเอานะคะต้องดูแลดีๆสำหรับจองมาก่อนแต่จองแบบไหนอย่างไรก็ตามกันไปเรื่อยๆในรายการนี้แหละ
ใช่ค่ะ ใช่
เพราะว่าเราเหตุการณ์เราเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นใกล้วันนะคะว่ามีเรื่องอะไรบ้างโป๊ะเชะเลยตามกันจะได้ไม่พลาดกันนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถติดตามข้อมูลได้นะคะไปที่แฟก F แฟกอะไรนะ 02457966666 หรือเข้าข้อมูล
02
business line 2013 @gmail.com ก็ได้นะคะก็สามารถถึงกันฝากถามหุ้นอะไรก็ฝากมาเมื่อสักครู่มีคนฝากถามก็ถามให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะเกาะสถานการณ์หุ้นที่เข้าในรายการแล้วก็หุ้นที่
ใช่ค่ะ
most active เป็นหลักนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆนะคะก็เป็นการรายงานสดเกิดขึ้นจริงๆเท่านั้นเองนะคะนั่นก็เป็นข้อมูลที่จะเกิดขึ้นใน
ค่ะ
Business Line and Life นะคะตอนเช้าก็อย่าลืมไปเจอกันนะคะนุ้ยก็ FM 97 พรุ่งนี้ไปงานธุรกิจของ
ค่ะ 97 สามารถค่ะพรุ่งนี้นุ้ยไปใช่ค่ะคือสามารถเขาจะแถลงผลประกอบการกันพรุ่งนี้ค่ะนุ้ยก็จะไปนำข่าวมาเดี๋ยวอาจจะโฟนอินเข้ามารายงานให้พี่ม่อน
เครือเขาเลยนะของกลุ่ม ก็ แอบถามเขาหน่อยนะว่าหุ้นเขาน่าถือหรือเปล่า
ได้เลยเดี๋ยวจะเอาข่าวมาฝากนะคะ
ค่ะก็ติดตามในรายการเดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้าติดตามคุณสุภาวรรณสงวนถ้อยมันๆกับคุณสุภาวรรณอีกครั้งหนึ่งช่วงหน้าค่ะพักสักครู่ค่ะ
ค่ะ